ก็จริงๆแล้วแต่ละฉากเวลาเล่นแอคชั่นกับพี่พนาก็
ครับ
อย่างที่พี่ทัศน์บอกนะคะก็คือเล่นจริงเจ็บจริงแล้วก็ใจด้วย แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วทุกครั้งที่ร่วมงานกับพี่พนา มันต้องกล้าเหมือนกับคำว่าเร็วทะลุเร็วสำหรับนุ้ยนะคะ ก็คือต้องกล้าตัดสินใจ เพราะว่า คิวสักคิวหนึ่งถ้าเราลังเลใจอ่ะมันอาจจะพลาดแล้วก็เกิดการบาดเจ็บได้ทั้งคู่ ดังนั้นคือ กล้าเสี่ยงแต่ว่าปลอดภัย
อืม
ก็รู้สึกว่าร่วมงานพี่พนาทุกครั้งก็รู้สึกปลอดภัยตลอดค่ะ แล้ว
ครับ
จริงๆแล้วพี่พนาสอนโดยที่ไม่ได้พูดอะไรมาก ไม่ได้เป็นบทที่พูดบอกนุ้ยแต่นุ้ยเห็นจากการกระทำของพี่พนาแล้วก็
ครับ
การทำงานร่วมกับพี่พนามันทำให้เรามองเห็นว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ จริง ๆ แล้วเราทำได้ทั้งหมด
ครับ
เวลาผมเล่นคิวเสี่ยงทุกครั้งนะครับ แล้วอาพนานั่งอยู่นั้นนะผมความกลัวผมหมดไปเลยครับ
ครับ
มันความกล้ามันขึ้นมาแทนครับ
ฮะ
ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวแต่ว่า
กลัว
พอคำว่า action เนี่ยไปเลยครับ
โอเค
โดดเป็นโดดครับอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับคุณเมย์ครับ
เมย์ตอนแรกก็ยอมรับว่าหวั่นเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยเล่นหนังแอคชั่นและคิดว่าทุกๆฉากที่เราดูมาความแอคชั่นนี่มันแบบมันต้องเจ็บมันต้องไม่รู้ว่าเจออะไรมาบ้าง แต่พอมาถึงจริง ๆ แล้วเมย์เห็นทั้งการทำงานของทีมงานทุกๆ คนรวมกระทั่งคุณอาด้วย เมย์รู้สึกว่ามัน เจ็บยอมเพื่อให้ความสมจริง แล้วคุณอาก็เมย์เชื่อว่าเขาคอย support และทุกๆคนคอยแบบ support เราดีอยู่แล้วแน่ๆค่ะ
ครับ
Hello, I'm Sifu Sawadee Krap. Mike, thank you very much. My character for this film is I play a Chinese physician called Sincere,
สินแส
and I'm helping these two young gentlemen here, Dale and Wood, who have some confrontation with the mafia, and coming to me for assistance, and I obviously try to help them in this film. And this is about it. And training these two young men, Dale and Wood, it's very, very easy. That's the easiest thing for me to do in the whole film, training them.
Yes.
Why? Because they already have been taught very greatly by Master Pana already. So yes, once again for Master Pana. And it's very easy for me to teach them.
โอเคครับก็ที่ทุกท่านเข้าใจนะครับการฝึกสองท่านนี้ง่ายมากเพราะว่าพี่พนาได้คุณอาพนาได้ train มาอย่างดีแล้วแล้วก็รวมถึงในเรื่อง you accept as สินแส to suggest many things to two of them.
Yes, playing the role of the sincere, I always advise them, like being a sincere, to live a good lifestyle,
อือฮึ
stay healthy, And be happy.
ครับ
ซีฟูมาช่วยในหนังเรื่องนี้ มันสุดยอดนะครับเพราะว่าอาจารย์เขาเป็นของแท้มาก่อน แล้วนักแสดงเนี่ยได้วิชาใหม่ได้วิชาเพิ่มในการ ได้วิชาจากอาจารย์ชู ก็อยากคือขอบคุณของอาจารย์ซีฟูมากที่สามารถที่
ในฉากรถไฟก็
ครับ
ที่ใช้ไก่ นะฮะก็เป็นอาจารย์ซีฟูก็ช่วยดีไซน์
อ่า
ช่วยดีไซน์ให้
อ่าฮะ
เป็นท่าเป็นมวยจีนเป็นไทชิ
อ่าฮะ
ถ้าใช้ตรงนั้นของอาจารย์ซีฟูวิชาของอาจารย์ซีฟูมาดีไซน์
ใช่
มาเป็นคิวนะ
แต่ว่าไม่ได้ว่าให้วุฒิเนี่ยทำท่าได้เหมือนท่านนะครับเพราะว่าท่านเก่งมากแต่ว่าให้เป็นแบบว่าเป็นตัวของวุฒิเอง
อ่าฮะครับ
เล่นด้วยตัวตนของตัวเอง
เป็นสัญชาตญาณของเราเองแต่ว่า
สัญชาตญาณของเราเอง
บวกกับวิชาที่อาจารย์สอน
ว่า คุณพ่อค้นหาจุดเด่นของตัวเองด้วยแล้วก็จริงแล้วมันเป็นจุดเด่นที่พ่อมีมาตั้งนานแล้วในเรื่องของการเสี่ยงตายเล่นคิวแอคชั่นสมจริง
ครับ
และสิ่งที่พ่อคิดว่าต้องเลือกจุดเด่นจุดนี้มาเป็น จุดขาย เพราะว่าการที่เราจะไปทำเลียนแบบหนังต่างประเทศที่เป็นแอคชั่นหนังต่างประเทศฟอร์มยักษ์ๆซึ่งถ้าไปทำตามเขาก็เท่ากับเลียนแบบเขา ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องหาจุดเด่นของเราใหม่ขึ้นมาเป็นจุดเด่นของตัวเราเองที่ทุกคนทั่วโลกจะต้องมาจับตามองเรา
ครับ
นั่นคือ
ครับ
เป็นคิวเสี่ยงตายที่สมจริง
ครับ
ครับผม
ส่วนตัวผมว่าเป็นฉาก long take ที่ผมต้องบุกเข้าไปใน
ครับ
safe house ของผู้ร้ายนะครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นฉากนี้ประมาณ 4 นาที ผมต้องเล่นกับ stunt เล่นกับเอฟเฟกต์ทุกอย่าง
อืม
คือ ความตอนที่มันจะยากก็คือว่ามันยากตรงที่ ทุกคนเนี่ย ต้องมีความพร้อมแล้วก็ทุกอย่างต้องลงตัวหมด ก็คืออย่างเล่นกับเอฟเฟกต์เนี่ย line ใน line action ของผมก็คือต้องวางลายที่จะวิ่งหรือว่าเดิน
ฮะ
ในลายนี้คือออกไปจากข้างนอกไม่ได้เพราะว่าข้างในเอฟเฟกต์ปืนนี่เป็นพันพันพันลูก
อ่า ครับ
เอฟเฟกต์ระเบิดนี่เป็นร้อยก็คือ
ฮะ
ห้ามแบบออกนอกเส้นทางที่แบบว่าในลายที่แบบวางไว้ครับแล้วก็ทีมเอฟเฟกต์
ครับ
ก็ต้องแบบว่าเวลากดเอฟเฟกต์เนี่ย ก็คือต้องหลบหลบกล้องด้วยครับ
ครับ
ทั้งกล้องทั้งเอฟเฟกต์อะไรต้องแบบว่าทุกอย่าง ทุกคนคือใช้สัญชาตญาณของตัวเองครับใน เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าต้องนำเอามาใช้ในตรงนี้ เพราะว่า
ครับ
อย่างทีมเอฟเฟกต์กดอย่างเงี้ยก็ต้องแอบ
อืม
เวลากล้อง pan ไปอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไม่ให้กล้องเห็น ผมก็ต้องวิ่งในลายของผม ถ้าผิดลายก็โดนระเบิด
ก็โดน
ใช่ครับ
มีโดนบ้างไหมครับ
ก็มีครับตอนซ้อมแต่ว่าตอนนั้น
แสดง ฮะ
เพราะว่าตอนนั้นเป็นการซ้อมก็ยังเป็นระเบิดจริงนะแต่ว่า
ครับ
มันจะไม่มีสะเก็ดระเบิดก็จะเป็นเอาฝุ่นมาใส่แทน
ครับ
ก็จะไม่มีพวกน้ำมันพวกอะไรเป็นไฟอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็ผม คือผมบอกว่าให้ผมกระโดดหลบไปก่อน
อ่า
แล้วค่อยกด
ครับ
แต่พอผมกระโดดไปอย่างเงี้ยเอฟเฟกต์ขึ้นพอดีก็เต็มหน้า
ครับ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกของเมย์แล้วก็ คือน่าเสียดายที่เป็นเรื่องสุดท้ายของคุณอาพันนาด้วย เมย์เห็นทีมงานทุกๆคนตั้งใจทำงาน แล้วก็คอย support เราอยู่ตลอดเวลา เมย์ก็อยากจะให้คอยติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ คือพวกเราทุกๆคนรวมทั้งคุณอาพันนาด้วยตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทในการทำงานครั้งนี้จริง ๆ ก็อยากจะฝากไว้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเมย์ครับอาจารย์สปู would you like to PR something for the press, please?
Yeah, you all should go see this film. The big reason is made in Thailand. All right, remember. And coming from an old man in this film, you have emotion, you have drama, you have a lot of action and a lot of fun. And when I say coming from an old man, meaning I'm almost 80 years old. So go support this film.
Almost 80 years old.
Almost 80 years.
And
Yes.
I saw you kick like four guys, right?
Yeah. Yeah, five guys.
Five guys.
<laughs>
โอเคครับยังไงต้องขอ เสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยนะครับ
Thank you very much.
Thank you for อาจารย์ซีปูนะครับ ขอบคุณครับลำดับต่อ ครับวันนี้ในนามของสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลและอาฟิล์มต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับ